สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิวค่ะ มิวพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมในโซนสวนหลวงประเวศกันบ้างนะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่า 77 แมนชั่น ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่แขวงประเวศเขตประเวศกรุงเทพมหานครค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่นะคะ เพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชน และก็สามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางรถส่วนตัวก็ดี หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับถึง 2 สถานีด้วยกันค่ะ ทั้งสถานีศรีนุชและสถานีกลันตันค่ะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับ Airport Rail Link สถานีหัวหมากด้วยนะคะ รอบๆโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอย่าง Tesco Lotus และธัญญาพาร์คศรีนครินทร์นะคะ อยู่ใกล้กับสถานพยาบาลหลายแห่งเลยค่ะ ทั้งโรงพยาบาลศิครินทร์นะคะ โรงพยาบาลวิภาราม และก็อยู่ใกล้กับสถานศึกษาอีกด้วยนะคะ เรียกว่าถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจโครงการนี้และมาอยู่ที่โครงการนี้แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพเลยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านตามมิวขึ้นไปชมด้านในตัวห้องกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงหน้าห้องที่มิวพามาชมแล้วค่ะ ห้องนี้เลขที่ 149/1 อยู่ที่ชั้น 2 ของอาคารค่ะ เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมด้านในตัวห้องกันต่อเลยดีกว่านะคะ อาคารชุดห้องนี้มีพื้นที่ 21.8 ตารางเมตรค่ะ มี 1 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำนะคะ เข้ามาภายในตัวห้องเราก็จะพบกับห้องกว้างๆค่ะ ซึ่งท่านสามารถตกแต่งพื้นที่และมุมต่างๆได้ตามไลฟ์สไตล์นะคะ ไม่ว่าด้านหน้าห้องค่ะจะวางเป็นชั้นวางรองเท้า ตู้เก็บของต่างๆค่ะ ด้านในของตัวห้องก็สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ อีกมุมหนึ่งสามารถวางตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวี และวางโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะภายในห้องนี้นะคะจะมี 1 ห้องน้ำค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายด้วยค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในตัวห้องจะเป็นพื้นที่ระเบียงค่ะ ซึ่งจะมีประตูกระจกบานสไลด์กั้นพื้นที่ไว้เป็นสัดส่วน ท่านสามารถใช้พื้นที่บริเวณระเบียงเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้ หรือว่าท่านไหนที่ชอบทำอาหารนะคะ ก็สามารถทำอาหารบริเวณระเบียงได้ กลิ่นของอาหารจะได้ไม่เข้ามารบกวนภายในห้องนั่นเองค่ะ
การเดินทางไปยังอาคารชุด 77 แมนชั่น เริ่มต้นที่แยกอ่อนนุชพัฒนาการ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยอ่อนนุช 55/1 ขับต่อไปอีก 280 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่พักในโซนประเวศนะคะ แล้วก็สามารถเดินทางได้สะดวกสบาย มิวแนะนำโครงการนี้เลยค่ะ สามารถติดต่อกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้เลยนะคะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการที่สำคัญ ยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็มีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์และคอนโดมิเนียมค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของมิวหมดลงแล้ว ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ